ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สะพานใหญ่สีขาวทอดข้ามแม่น้ำสีแดงอิฐ โอบล้อมด้วยความร่มรื่นเขียวชอุ่มของต้นไม้ใหญ่ บนยอดสุดของโครงเหล็กสูงลิ่ว มีป้ายจารึกว่า สะพานปรมินทร์
ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานปรมินทร์นะคะ ซึ่งอยู่ข้างหลังของเอิญนั่นเอง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนเลยค่ะ ตามมาเลย
สะพานปรมินทร์นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านดาราหมู่ที่สี่ ตำบลบ้านดารา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นสะพานรถไฟสายเหนือนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อข้ามแม่น้ำน่าน และเป็นการเชื่อมอาณาจักรสยามกับอาณาจักรล้านนาให้เป็นปึกแผ่นเดียวกันค่ะ สะพานปรมินทร์นะคะ มีการซ่อมทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ โดยครั้งแรกเนี่ยซ่อมแซมไปแล้ว เสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยซ่อมแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันที่เอิญไปนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศปลอดโปร่งนะคะ ที่สำคัญคือถ้าใครไปก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศสะพานที่ข้ามแม่น้ำน่าน และมีวิวที่มองอย่างสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ผ่านแม่น้ำ ต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงข้ามกับบริเวณที่เอิญขึ้นไปเนี่ย จะมีวัดของชุมชนบ้านดารานะคะ ซึ่งถ้าใครมีโอกาสก็สามารถไปกราบไหว้สักการะบูชาได้เลยค่ะสะพานปรมินทร์นะคะ เป็นสะพานแรกก่อนที่ถูกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดเนี่ย มีการควบคุมการก่อสร้างโดยนายช่างของชาวเยอรมันนะคะ ในภาพก็จะเห็นวิธีการแล้วก็เครื่องมือที่นำมาใช้ของสมัยต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ สะพานปรมินทร์ก็ได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิดค่ะ จนไม่สามารถซ่อมให้ใช้การได้นะคะ จึงมีการสร้างสะพานขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใช้จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สะพานปรมินทร์นะคะ ก็มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ปีแล้วนะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก แต่ว่าก็ยังมีความแข็งแรงแล้วก็มั่นคง และอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ซึ่งเป็นการซ่อมแซมแล้วถึง สอง ครั้งนะคะ ซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยเสร็จเมื่อประมาณปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นหมายความว่าสะพานเนี่ยมีความมั่นคงและแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสมาที่อำเภอพิชัยนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ได้แวะมากราบไหว้สักการะบูชาท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะคะ ก็สามารถแวะมาเที่ยวมาชมบรรยากาศที่สะพานปรมินทร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบคลิปแล้วก็ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครได้มาเที่ยว หรือได้พบเจอประสบการณ์ยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ